โอ้
ทันนิปโป้นี่ว่า เจอกับ
โอ้ย
เจอกับผู้ปราบโจ๊กเกอร์โอแบทแมนนะครับผมคู่นี้เดือดเลยเฮ้ย
เดี๋ยวมีแดมซี่โล
วันนี้บอกเลยใคร ใครจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้วันนี้อ่ะ เดี๋ยวทีมงานทีมงานครับผมทีมงานมาเซฟมงเซฟแมนมาครับผมตามตามตำแหน่งครับผมตอนนี้
คู่คู่นี้เดือดบอกเลยว่าเดือด
โอ้โหนี่แบทแมนนะผมเจออิปโป้นะ คู่นี้ฝันเลย
แขนแขนขึ้นสู้แขนขึ้นสู้
โอเคได้ได้เดี๋ยว เฮ้ยมา
ฟังเสียงฟังเสียง
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
ตั้งตั้งหมัดมองมาหน้าครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Fight X ศิลามาร์เก็ตขอบคุณสถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตสุขสวัสดิ์ยี่สิบสองนะครับผมทางด้านซ้ายมือครับโอ้โหนี่ตำนานมวยสตรีเลยครับผมชื่ออะไรครับ
ทอมครับ
พันนิปโป้ครับผมถ้าใครเคยดูคลิปครับผม
ขอเสียงตบมือหน่อย คู่นี้มันแน่
มาไหนมาไหนบอกหน่อย
บางแคครับผมสายสอง
บางแคสายสองนี่เราไปวงไปไปไปเที่ยวไอ้นี่หว่าคอนเสิร์ตมาเสียงแหบ โอเค โอเคครับผมทานนิปโป้ครับผมคนบางแคแคบางคน
แค่แค่กูจะเล่น
ขวามือครับชื่ออะไรครับ
โอแบทแมนครับ
โอแบทแมนทีมมิตรภายขอเสียงเลยครับผม ใครเคยดูครับผมเขาเคยต่อยกับอ่าไอ้โจ๊กเกอร์อยู่นะครับผมคนนี้คู่นี้ถูกคู่เลยกติกามวยสากลนะเกมที่ สามนาทีนะผมโอเคอ่ะชนรวม หมดยัง
ไอ้หยิบพันยางให้เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งเยี่ยมมาเมื่อกี้ยังไม่ล้างมือเลย โอเคครับฝากหน้าที่นี้ให้กับกรรมการนนท์ด้วยนะครับผม
สวิตเชียร์ครับสวิต
ผมก็ต้องเป็นกลางครับผม เป็นกลางไว้ก่อน แต่ลึกๆยังไงก็เชียร์น้องผมอยู่ดี ทำอะไรไม่ได้
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ คู่นี้มาแน่นอน
เอาละครับคู่นี้สัดส่วนก็ได้กันนะผม
ดูความเก่าเกมนะครับ
แบทแมนเจออิปโป้
ดูความเก่าเกม
หนึ่งปีผ่านไปยังไม่ออกหมัด
โอ้ยหมัดขวาเข้าไปแล้วครับหนึ่งหมัด โปต่อยของไปแล้ว โปโดนนะครับหมัดนี้โดน
คู่นี้สูสีครับผม
มวยฝีมือมวยฝีมือ
ในจังหวะทั้งคู่ครับ พลาดกันไม่ได้เลยครับคู่นี้
อาวุธนะ
กรรมการเตือนครั้งที่หนึ่งนะครับกรรมการเตือนแล้วนะ
เออ ถ้าเอาอาวุธโดนกรรมการคุณต่อยนะบอกเลย
อุ้ย
เอาลูกใครร้องครับผมตอนนี้
เขาเชียร์ เขาเชียร์อยู่
จะได้เห็นเต็มที่โลหรือเปล่าครับไฟนี้
โอ้โห มาเป็นชุด มาน้อยแต่มา หนักแน่นมากครับโอ้
อุ้ย แบทแมนกับอิปโป้ครับผม
สวยครับ ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยเร็วขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยเร็ว
เดือดหน่อยเดือดหน่อยอย่าเห็นบนนะ โอ้ย เฮ้ยกวักมือเรียกด้วยครับผม วันนี้ชิงกันที่จังหวะครับผม โอ้โหนี่ใช้การตบคอเลยกระทืบ โอ้ยโอ้ไร้กา
แลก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  แลกกันแลกกัน
โอ้ย
ครับ
ระวังระวังนี่มันครับผม โอ้ โอ้
คร
สุดยัอดสุดยอด
บ
คู่นี้อาจจะ
มวยฝีมือมวยฝีมือ
คืออาจจะเห็นออกมาก็เยอะแต่ว่าคือแต่ละหมัดนี่คุณภาพทั้งนั้นเลยครับผม
เน้นเน้นทุกดอก
จังหวะคือพลาดกันไม่ได้ครับผมคู่นี้ มามามาให้เหรียญหน่อยโอ้โหสุดยอดน้องสุดยอด ตำนานขึ้นลูกเก่ากับขึ้นลูกใหม่ครับ
คู่ต่อไปนะครับ ดุยสอปอกับ ฮักทับทิมกรอบนะครับเตรียมตัวเลย
ตอนนี้นะครับผม เงินอาชีพยังไม่ขยับเลย อยากออกแล้วใช่ไหม